โอ้ยเขาได้ตอบอะไรวะเพื่อนสอนฉันหน่อย โอ้ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยนายเอง อ๋อ นี่มันก็ง่ายๆนะ6 คูณ 3เท่าไหร่อ่ะ6 คูณ 3
ฉันไม่รู้
6 คูณ 3
ไม่รู้
6 คูณ 3
ฉันไม่รู้ว่ามันได้อะไร
6 กับ 3มันคืออะไร
ฉันไม่รู้
แล้วมันคืออะไร ฉันจะเรียกอังกฤษมา
ทำไม
มานี่
มีอะไรช่วย
การบ้าน
6 คูณ 3ไม่เท่าไหร่
ฉันไม่รู้6 คูณ 3
ฉันไม่รู้
6 บวก 6เท่าไหร่
12
เออแล้ว6บวกกัน3ครั้ง
ฉันไม่รู้มันคืออะไร
มันคืออะไร ฉันจะเรียกครูแกมาสารัต อะไร
การบ้าน
ฉันบอกแกแล้ว อะไร6 คูณ 3
ฉันไม่รู้
เอาสมมติตอนนี้มีสบู่อยู่6อัน และบวกอีก6อัน และบวกอีก6อัน มันจะได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 ภาคโดยดิสนีย์อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ